ช่องแม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับแม่ครัวสุผู้สุคนเนาะ เอา มื้อนี้สายๆ จักหน่อย ออกคลิปแล้วแม่ครัวก็สิไปท่งนาคือเก่า โอ้ เบี้ยดอกดาวเรืองมาเอาเด้อพี่น้อง หลายหลาย ดอกดาวเรือง กำลังสิขึ้นพุ้นน่ะ เพราะว่าหม่องนี้เคยปลูกดอกไม้ ดอกดาวเรืองใส่นี่ มันก็เลยหลาย เอา มื้อนี้แม่ครัวก็สิเดินทางลงไปท่งนาคือเก่าพุ้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าไปท่อนหอย ไปคัดหอยไว้กะซังหนึ่ง เพราะว่าคันบ่คัดเวลาเฮาไปตักนี่มันกะ คันบ่คัดเวลาเฮาไปตักมาเฮ็ดบุญนี่มันจะซ้า มันจะล่าซ้า ก็เลยว่าสิไปคัดหอยหน่วยพอแกงพอต้ม หน่วยพอแกงนี่ เปิดน้ำไว้พี่น้อง สายยางหัก เปิดน้ำไว้แล้วสายยางหัก แม่ครัวไปคัดหอยแล้วก่อนมื้อนี้พี่น้อง หลังจากคัดหอยแล้วแล้วจั่งสิได้เข้ามา เอา มื้อนี้พามาชมสวน สวนก็บ่ทันได้งามปานใดดอก ก็พอได้เก็บจากเก็บกิน ปลูกไว้ข้างเฮือนข้างซาน พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเป็นบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเป็นบางอย่าง หอมก็กำลังติด หอมป้อมก็กำลังสิขึ้น ผักหวานก็ยังบ่ทันได้ป่งอยู่เด้พี่น้องนี่ เบิ่งต้นผักหวาน เดี๋ยวหาต้นผักหวานป่ง เฮาก็สิได้แกงอยู่เด้เนาะ <laughs> เอา คลิปนี้ แม่ครัวก็มีแนวทางมาฝาก FC ทางช่องคือเก่าเนาะ คลิปนี้สิไปตามของไผ เซียนคนใต้เด้บาดนี้ งวดที่แล้วพ่อลาวบ่ได้ลงให้เฮาเด้ งวดที่แล้วนี่ พ่อลาวบ่ได้ลงให้เฮา เพิ่นว่าตัวเลขเพิ่นหลุด เพิ่นเลยบ่ลง บาดนี้เพิ่นผันหมานเด้บาดนี้ เพิ่นโชคดีเด้ งวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นวิ่งบน 2 เทิงบนเทิงล่างว่าซั่น เดี๋ยวสิวิ่งจั่งใด เฮาสิไปคุยกับเพิ่นพร้อมๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ไปคุยเบิ่งว่าพ่อลาวนี่ งวดนี้สิวิ่งให้เฮาถืกบ่ งวดก่อนคันบ่ลงให้เฮาเพิ่นถืกดิ งวดก่อนคันบ่ลงให้เฮานี่เพิ่นถืก เอา รอบนี้ไปคุยกันกับเพิ่นเนาะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อ
เออ หวัดดีแม่พ่อ หวัดดี
โอ้ย ภาษาว่าอันงวดเดียวหนึ่งบ่ได้ลงนี่ คือจังโดนว่าซั่น บ่เป็นนำ บ่ได้โทรหากันนี่บ่ คือพ่อ
แม่น แม่นอยู่ดอกแม่ครัว บ่ได้โทรหาเลย
คือจังโดนว่าซั่นเว้ยล่ะ เออ
เออ บ่ได้โทรหากัน ยกเขาแล้วเบิดแล้วบ่
แล้วเบิดละพ่อ ปีนี้บ่หมานดอก
เออ พอได้อยู่ได้กิน
แม่น เซียนคนใต้ คือว่าหมานแถงวดบางหันแม่นอยู่บ่พ่อ
พอได้ตำป่น พอได้ตำป่น
คันบ่ลงคลิปนี่พอได้ตำป่นโลดเนาะ
เออ ยังว่าละเบอร์ เห็นบ่เข้างวดนั้นเลยบ่โทรไปลง เห็นบ่เข้าเลยบ่ลง
ค่ะพ่อ เอารอบนี้
บ่คิดว่าสิมา
อันใดสิมาฝากพี่น้อง FC เฮาให้มันหมานๆ คือเก่าเด้อพ่อ ให้มันได้ใส่ปีใหม่เด้อ
ก็คิดว่าซั่นล่ะแม่ครัว
ค่ะ
บ่คิดว่าสิมาคู่งวดแล้วมาคู่ซะ
22 เลขสองท้ายเบิด คู่ท้ายเบิดเนาะพ่อเนาะ
แต่บ่มาคู่พ่อถืกสามตัวเลย งวดแล้วพ่อซื้อลากเบิดเลยแม่ครัว
ติ
พ่อซื้อลากเลยนะ 52 พ่อลากเลย แต่บ่คิดว่าสิมาคู่
ติ
จะเป็น 8 เป็น 9 เป็น 6 ถืกเบิด บ่คิดว่าสิมาแบบนั้น
เอาไปเอามาพ่อได้โชคมันเทิงบนเทิงล่างเลย
มันมักแฮงงวดแล้วซื้อทั้งบนทั้งล่าง ธรรมดาบ่เคยซื้อแบบนั้นที่
<laughs> บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลย แต่เก่าเนาะพ่อเฮาลงเนาะ
เออ เรียบร้อยเลยแบบนั้น จำเลยว่าความหลายเทื่อต้องจำแล้วบัดนี้
เอาบนล่างเลยบ่พ่อ
เออ เอาลงของรถมาว่า
อ่ะ โอเค จัดเลยพ่อ จัดเลยรอบนี้
เอาเด่นบน
เด่นบน
6 กับ 7
6 กับ 7
จับคู่ไปเลย
ค่ะพ่อ
63
63
73
73
62
62
72
72
นะ สี่ชุด สี่ชุด
สี่ชุด
เอาสามตัว
ค่ะพ่อ
963
963
973
973
พ่อจับสองชุดพ่อ เลขสามตัว พ่อมักสาม
พ่อมักสามแม่นบ่
สองบ่มาแล้วมั้ง สอง มันก็มาตั้งนาน แต่พ่อบ่มักมันงวดนี้ สอง
บ่พ่อ แต่ว่าเอากันไว้
มันแต่สอง สามตัวลงสองชุดแค่นั้นแหละ
โอเค
เอาเลขล่างไหมพ่อ เลขล่าง
ตัววิ่งคือตัวเด่นพ่อ
วิ่งไปเลย เลขล่างวิ่งไปเลย
วิ่งล่าง
วิ่งไปเลยเลขล่าง
ตัวไหนพ่อ
เก้าตัวเดียว
โอ้ย มันถืกใจลูกคักซะเด้อ คันว่า
แม่ครัว แม่ครัว
ว่าอันไหนพ่อ
ถ้าไปเล่นวิ่งเก้านะ วิ่งบนวิ่งล่างนะ ถ้ามันให้วิ่งทั้งบนทั้งล่างเลยเก้า ถ้าจะวิ่งกัน
บ่พ่อ
เออ จะวิ่งแต่ล่างอย่างเดียวแล้วมันขึ้นบน
เอ้า พ่อคือบ่จับ 96 97 ซั่น
บ่ พ่อเก้าเป็นหลักร้อย
โอ้ พ่อจัดไปเก้าหลักร้อย โอ้ นี่บ่พ่อ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มาแน่นอนล่ะ เก้าบ่บนกับล่าง
โอ้ย ลูกคิดว่ามันสิมาล่างผู้เดียวนี่ เฮ้ย มันสิเป็นจังได๋ สิเป็น 89 ซะ เฮ้ย จังได๋ เฮ้ย สิเป็น 79
นั่นละ พ่อได้หาล่างงวดแล้ว พ่อซื้อดักบนดักล่างบ่หยัง หามาล่าง พ่อซื้อดักบน แล้วบ่ดักเรียบร้อยเลย
<laughs>
วัดหาสองนักยังเลขล่าง เพราะว่าหาล่างเข้าใจบ่
ค่ะพ่อ
เพราะมันขึ้นบน เห็นออกสองสองก็เพราะว่าหาตัวมาบนมาอีหลี
เออ มันแนวมันสองบนสองล่างเนาะพ่อเนาะ
มันงวดนี้เอาแต่สิร้อย ร้อยบนร้อยล่างเลยเก้า มาแน่นอนแม่ครัว
โอ้ย
เอาเลขจับคู่
ค่ะพ่อ
95 ตัวเดียว
นั่น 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 ที่มักคือกันกับลูกกันที่บ้านนี่
จากแบบไรมาแบบนั้น
เออ มันเป็นแต่เป็น 92 บ่พ่อ
มันก็เป็นไปได้แม่ครัว แต่พ่อบ่มัก พ่อมัก 95 ตัวเดียว
ถ้าเป็นใจลูกเนี่ย มันสิมี 95 กับ 92 ประมาณนี้บ่
เพราะว่าเลขวิ่งตัวหนึ่งก็ได้ห้า เข้าใจบ่ นี่ได้เก้า
แม่น
นั่นก็บ่เคยพลาดเลย นี่ก็บ่เคยพลาดเลย ได้วิ่งห้านี่ล่างนี่
แม่น
เก้าก็มันยัง 50 50 บ่ใครมาล่าง 95 ตัวเดียว
เป็น 95 ตัวเดียวเลยเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละ 95 ตัวเดียวไปเลยเลขล่างมัน
อู้ ออกมาโลดไป ลูกบ่ย้านดอก
กลับไปเลยเด้อ กลับไปเลยเด้อ 95 59
กลับพร้อมบ่พ่อ
เออ กลับไปเนี่ย บ่แน่นอน
บ่แน่นอนติ อะไรก็เกิดขึ้นได้
มันมาแท้ละ เก้าบ่บนกับล่าง แม่ครัวค่อยเบิ่งโลด มาแน่นอน
โอ้
ไอ้ 62 63 มันเอาว่า 627 63 73 มันเอาว่าบ่พลาดนี่เบอร์งวดนี้
72 62 63
โอ้ 63 73 มันเอาว่าบ่พลาดคือกัน
ค่ะพ่อ
มีปัญหาแต่หลักร้อยนั่นล่ะ อย่าหนักกันด้วยหลักร้อย เพื่อเก้าลงล่าง แต่บ่มาบนมาล่างแบบสองอัน
ค่ะพ่อ
นั่นแหละ ไม่แค่นั้นแหละแม่ครัว
ประกันว่าเก้านี่มาแน่นอน
มา บ่บนกะล่าง
อ่ะ โอเค
แบบสองคนแล้วละ
พ่อเซียน อัน เซียนคนใต้
โอเคเด้อ โอเค
โอเคพ่อ โอเค ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อเด้อ
หวัดดี โอเค โอเค หวัดดี หวัดดี
ค่ะพ่อ หวัดดีค่ะ โอ้ มาแบบมั่นใจเลยพี่น้อง เซียนคนใต้รอบนี้ เพราะว่างวดที่แล้วลาวถืกเด้ ลาวถืกสองบนสองล่าง ลาวโทรมาหาแม่ครัว แม่ครัวหมานบ่ จะไปโทรมาเยาะเย้ยแม่ครัวเพิ่นได้บนล่างเนาะ แค่บ่ลงเพิ่นว่าคันเลขเพิ่นหลุดเพิ่นบ่อยากลงให้ FC เสียเงิน บัดบ่ลงพันเข้าแม่พี่น้อง เอ้า เซียนคนใต้เด่นบน 6 กับ 7 จับคู่มี 63 73 62 72 ชุดสามตัว 963 973 เน้นที่หลัก 3 ว่าซั่นเพิ่นว่า เน้นที่หลัก 3 เอา เซียนคนใต้ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนคนใต้ตามกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งล่าง 9 ตัวเดียว ใส่คู่เดียวคือ 95 มา คือมาตรงกันกับเลขอันอิหยังเกาะอันนี้แหมพี่น้อง เลขลับงวดนี้แหม ฟัน 95 คู่เดียวขอกหมอก เอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนคนใต้ เอา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง วันหยุดดูแม่ครัวแหน่เด้อ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้อง FC เฮาเดินทางไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสถานการณ์ สวัสดีค่ะ